มาครับ ถ้ากำลังมองหา coin ในเกม FIFA 15 เข้าไปดูกันได้ที่ FIFA 15 thailand ครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง ขอให้ได้ inform กันทุกคนนะครับ มาอีกแล้วเหรอ เปิดอีกแล้วครับ แม่งปล่อยแพ็คนี้ออกมาอีกแล้วครับ แล้วก็มีอยู่ 700,000 ด้วยกันครับ ขอเปิดแพ็คโปรโมชั่นก่อนครับ มี 5 แพ็คครับ แล้วก็มาดูกันว่าเงิน 700,000 นี้จะเอาไปซื้อฮาซาหรือว่ายังไง อ้าว แล้วเป็นไร ไม่สนใจครับ เปิดครับ เมื่อกี้เหมือนภาพมันจะค้างๆอะไรวะ ข้างหลังครับ background ครับ มาดูกันครับ ประเดิมสวยๆเอ้ย ทำไมแม่งเงินหมดเลยวะ เฮ้ย นี่มันแพ็คการ์ดเงินเหรอวะ ไม่ใช่ดิ ผมอ่านแล้วว่ามันเป็นโกแพ็คครับ หรือว่า เอ้า โถเอ้ย ที่ภาพค้างเมื่อกี้แม่งเปิดผิดแพ็ค มันไม่ได้เปิดผิดดิ คือกดถูกแล้วครับ แต่ว่าภาพแม่งประมาณว่าค้างหรือว่าอะไรไม่รู้ครับ กลายเป็นเปิดแพ็คเงินไปเลยครับ เสียฟรีไป 20,000 โอ้จะบ้าตายครับ ประเดิมได้ทุเรศมากครับ แล้วก็ โอเคครับ มาดูกันครับว่าแพ็คแรกจะเป็นยังไงครับ แล้วก็ต้องขอบคุณ FIFA 15 thailand ครับ สนับสนุน coin มาครับ ให้เปิดกันครับ จะโกเก้ ตอตติก็มาครับ ทำไมไม่เอาตอตติ 2,600 มาวะ 2,600 แล้วก็โกเก้นี่แพงหรือเปล่าวะ ตัวจริงเล่นดีนะครับ เฮ้ย 30,000 30,000 เลยจะ เห็นใบแรก 30,000 ก็คิดว่าแพงครับ แม่งไม่กี่ร้อย ที่เหลือแม่งก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แล้วก็ใครกำลังมองหา coin ในเกม FIFA 15 ครับ ก็เข้าไปถามในเพจ FIFA 15 thailand ได้ครับ เขาบอกว่าเขาตอบ 24 ชั่วโมงครับ ตอบรวดเร็วครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปทำอะไรมาครับ <laughs> ก็ลองเข้าไปสอบถามกันได้ครับ ราคาโปรโมชั่นอะไรนู่นนี่นั่นครับ มาดูกันต่อครับ แพ็คนี้ครับ ขอหน่อยครับ เพราะว่าเจ๊งเริ่มจะมีแววเจ๊งมาหลายคลิปแล้วครับ จังหวะนี้ครับ เมสซี่หรือเปล่าครับจะ ยังเหรอ ยัง ไม่มีอะไรเลยครับ โอ้โห โคตรเน่าเลยแพ็คนี้ มาดูกันครับ แพ็คที่ 3 ครับ ผมว่ามีแววได้เอาเงินที่เหลือครับ ไปซื้อ ชิลูครับ ชิลูกับซิโซโก้ครับ โรเจอร์ก็มาครับ ผมว่ามีแววได้เอาเงินที่เหลือครับ ไปซื้อฮาซาแล้วครับ เพราะว่าช่วงนี้ครับ นักเตะกำลังราคาลงมากๆครับ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆครับ แม่งเปิดแพ็คกันทั่วบ้านทั่วเมือง ไม่ใช่ทั่วบ้านทั่วเมืองครับ ทั่วโลกครับ แล้วก็นักเตะก็เลยออกเยอะครับ ก็เลยมีการตัดราคากันครับ ช่วงนี้ฮาซาก็ราคาลงมาแล้วครับ เหลือตัวละประมาณ 400,000 ครับ ผมอาจจะไปซื้อฮาซาครับ ถ้าเกิดว่าอีก 2 แพ็คครับ ไม่ได้อะไรเลยครับ มาดูกันครับว่าจะได้อะไรหรือเปล่าครับ และจังหวะนี้ครับจะ เฮ้ย แวะมาเล่น แวะมาเล่นครับ ขอดูราคาก่อนเลยครับอาจจะแพงก็ได้ครับย้ายไปอยู่บาร์เซโลนาแล้วครับ ราคา3ดูใบแรกครับ 30,000 ครับก็นึกว่าแพงดูใบนี้850โอ้ ตกใจหมดเลยครับเบนอักฟาก็ยังอยู่ครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับเอ้ยมีแพ็คปลดล็อกแพ็คฟรีมา1แพ็คครับ เรามาเปิดแพ็คฟรีกันบ้างครับอาจจะแอบมาอยู่แพ็คฟรีก็เป็นได้ครับ ผมว่าเราใกล้จะได้ไปถอยฮาซากันแล้วครับ และแพ็คนี้ผมว่า skip ไปเลยดีกว่าครับจังหวะนี้กดไปครับ แม่งเอ้ย โคตรเน่าครับเอ้ยเดี๋ยวนะ เห็นอะไรแวบๆครับแดนนี่ แดนก็มาครับ ขายไปครับแม่งตัวละไม่กี่ร้อยเองครับ เอาครับแพ็คสุดท้ายครับถ้าเกิดแพ็คนี้ไม่มีอะไรมาก็คงจะไปถอยฮาซาจริงๆแล้วครับ แล้วก็มาดูกันครับ ว่าจะมีอะไรให้เราตื่นเต้นประทับใจหรือเปล่าครับ แล้วก็ประทับ ไอเสียง โอ้โห กู๊ดฮิสดิ้งก็มาครับ เสื้อเอเวอร์ตันก็มาครับ ไม่มีอะไรอีกแล้วครับ เน่าล้วนครับ เหนื่อยเหมือนกันครับกับการเปิดแบบนี้ครับ แต่ก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปถอยฮาซามาแล้วครับ แล้วก็อาทิตย์นี้แม่งเปิดอย่างเดียวครับไม่ได้ลงได้เล่นอะไรเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ไปถอยฮาซาอะไรเรียบร้อยครับก็คงจะต้องเก็บแต้มกันบ้างครับไม่ได้เล่นเลยครับอาทิตย์นี้เปิดแพ็คแม่งอย่างเดียวครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยครับว่าจะจบแค่นี้หรือเปล่า โอเคครับยังไงก็การเปิดแพ็คครั้งนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับถ้ายังไม่จบยังไงก็คงจะได้เห็นคลิปต่อไปครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วเจอกันครับ